สักครึ่งเป็นค่ะใช้ไม่ได้ <laughs> ใหม่ก็เปลี่ยนคลาสหน่อยอะนะ
โอ้ย
ใช่ใช่น่าใช้กิ่งไม้กิ่งไม้น้อย
ยังไม่ตาย
ปัก ผัดบริกกับซีเมนต์ ตัวเราบางเลยมันอัพสกิลดีบริกกับซีเมนต์
ตายนะ
นี่ไงกิ่งไม้ อันเนี้ยแถวที่สองอันที่สาม ได้จ้ะ ขาดหนังสัตว์อีกละ
ฮ่าฮ่าเตะบ้านเว้ย
ไอ้เคใช่ไหมมา มา มาเอาหมดเอาหมดเอาหมด เอาหมด อัพเยอะซะด้วยขอบคุณ คุณจักรทำอะไรอยู่คะ
ตีซอมบี้อะ
อ๋อ จะบอกว่าเดี๋ยวโซนฝั่งหีบกระไดเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปพวกชุดกับพวกอาวุธหรือของตีบวกอาวุธอะมาไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลย
ย้ายอะไรนะ
ชุดอาวุธแล้วก็ของตีบวกอาวุธแล้วก็คอยเอามาไว้ฝั่งบันไดให้หมดเลยค่ะ ส่วนโซนนี้จะพวกของกินของคราฟทำ อ้นทำอะไรอะ ทำไมอ้นโป๊มาเลยล่ะ แหมอ้นเห็นผู้ชายมาไม่ได้เลยนะรีบแก้ผ้าเลย เราเนี่ย
ไฟไหม้ ไฟไหม้ตัวกรู
ตกใจนึกว่าไฟไหม้บ้าน โถ่เอ้ยนึกว่าไฟไหม้บ้าน
นี่เยอะเกินไปเปล่า
ไม่คุณถามตกใจ
<laughs>
อืม คืนที่10หรือยังอะไอ้สามหัวจะมาหรือยัง
โอ้ยโอ้ยโดนใส่ มึงมานี่ดีกว่ามานี่มามานี่มา
เอาอะไรนะลืมไปแล้วอะ
เพิ่งเวลหก
คืนที่6อยู่เหรอ
หกอยู่
หนังสัตว์กับตะปู หนังสัตว์กับตะป
มาเร็วกูพาทัวร์มานี่เร็ว
ู สงสัยต้องขออนุญาตในการเอาหนังคราฟมาจัดการแล้วล่ะ
เอานี่ นี่มานี่ พี่ลินพี่ลิน
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่ไหนเขาไม่พอเลยกับคนอื่น สัตว์ เนี่ย
พาทัวร์อยู่
เออชูนี่แหละ
ไม่ได้ ต้องลงไป
ไหนอ้นเป็นไรพี่ มีอะไรพี่ชื่นใจเดี๋ยวจะไปตกปลา ว้าวพี่โต้งกูจุกๆเลย อ้าวขาดหนังสัตว์ไม่พอ
เอาทองก้อนไหม
มาดิฮะรออะไรเอาตะปูเก็บก่อน
มาเก็บเอานะ นี่ทองก้อน
พี่ โต้งรวยอ่ะ ครับให้หมด หมับให้
ตั้งรับอะ
นะฮะ อย่าให้มันเข้ามาในบ้านได้เปลืองของ เรายังไม่มีโดรนอ่ะถ้ามีโดรนแล้วสบายมากเลย
บางละจันบางละจัน
อุ้ย
โอ้ยมาชุดสองแล้ว ฮ่าฮ่า มันมาแล้วหลบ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  มาวิ่งทัวร์เล่นอยู่
นี่
หลบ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 เร็ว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 หลบก่อนมันมาแล้ว
อ๋อ ปักของอยู่
อ๋อ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ตัวผม
โอ้ยไม่บ้านเราค่อยร้องนะตกใจหมดเลย
โอ้ยเราก็ทิ้งไอ้นั่นไปแล้วเลือดเราก็น้อยด้วย
โค้กอยู่ในนี้ก็มีนะพี่มาเอาโค้กไปกินดิ
เออเมื่อกี้ผมทิ้งไป
นี่ไง
เลือดผมน้อยไงถ้าผมกินผมตายเลย
ไหนพี่ก็กินขาหมูเข้าไปเอาขาหมูไปสู้มัน อย่ายอม ขาหมูแล้วก็มี พวกไฟฟ้า ปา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 
ผักอย่าวิ่งดิผมตามมันไม่ทัน
อ้าววิ่งรอบมันอยู่ สงบไปอีกหนึ่งศึก
ยังไม่จบเลย
เหลืออีกหลายศึก แต่ตัวแข็ง <laughs> ไปเราตกข้างหลังมา
เดี๋ยวพี่จะย้ายของนะพี่จะเอาพวกชุดกับพวก
ปีใหม่มาแล้ว
อาวุธของตีบวกไปไว้ฝั่งกระไดนะเผื่อใครจะหาไม่เจอให้ไปหาฝั่งนู้น
เออ จบแล้วสินะ
ตีบวก
อ๋อยัง
เฮ้ยใจร้อนแล้วเรา ตีบวก นี่เป็น อาวุธ
ย้ายอาวุธไปอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่กำลังย้ายมา ตรงนู้นจะเป็นโซนก่อสร้างทั้งหมด
โถ่ไม่ได้แดกหรอกไอ้หนู
<chuckles> มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะเรายังหลอยนะเรายังไม่อัปเกรดอะไรเลย
โอ๊ตโอ้เจอมันโดดใส่
อุ้ย
ออกไปดี
จิ้ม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 
ออกไปดี คามอน เอ้าทำไมถือหอกอ่ะไม่เอา ไม่เอาอาวุธมาใช้
อะไรอะไรมันยาวๆวะ
เอาอาวุธไอ้พวกเกราะมาใส่เลย
ว้า วหมวก
จะได้ถึกๆจะได้บู๊กับมันได้
นี่แน่ งั้นพี่ต้องถอดเอานี่ออก นี่
มีสายดาบสายปืน
มี มีอะไรอีกไหม
สายธนูหรือคอสโบว์
เช่นแบบ เล็บยาวอะไรอย่างเงี้ย
ดาบก็จะมีมีดมีดาบมีขวาน
มีไหม มีเล็บให้พี่ไหม เล็บแบบ
ก็มีกรงเล็บ
อะไรเงี้ย
กรงเล็บก็ไว้ข่วน
ความรุนแรงของ เบอร์เชอร์เกอร์
ป้องกันการบล็อก
ความเร็ว11ความใส่70 60%อันนี้อ้นใช้อันเนี้ยเหรอ
ซามูไรทูเปอร์ย่อย่อย่
เออว่ะ
อย่อ
เฮ้ยแต่มันเร็วนะอ้นมันไม่ช้านะแต่ว่า มันแค่ไอ้นี่ไม่ได้เฉยๆมันแค่แบบประชิดไม่ได้น่าจะต้องส่งไปทอมแล้วล่ะ พี่ใส่ในตู้นี้นะ
ปั๊มหงายท้อง
มีของ แปลกๆให้ดูอ่ะ แต่มันก็ไม่แย่นะอ้นมันก็ของดีอยู่เด้อไม่กากเกลื่อนนะ
ระวังเลือดด้วยนะเลือดหายอะ
พี่ตีน้องอะไรอ่ะน้องมาตี
เรายาในกล่องมาใช้
ไม่นะ นะ
อุ้ย ทำไมติดพิษล่ะ อ๋อเปล่า
กินน้ำหูเน่าเร็ว
ทาง ทางซ้าย
ข้างหลังปอน
มันจะมีชุดที่แบบรูเยอะๆให้พี่อีกไหมอะอ้น
ถ้ามาตามอะไรฉันล่ะ
ผมมีเสื้อห้ารูอะพี่เอาเปล่า
เอาเด อันนี้
โอ้
เกาะเหล็กกันป้องกัน53ความเร็ว
<laughs>
4ความใส่กันยิงหัว อันนี้มี
ติดไม้อยู่ไหนวะ
อันนี้มีสี่รูเหรอทอมอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าบ้าน
ทอมอยู่บ้านใช่ไหม มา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  มันเกี่ยวกับอะไรมั่งอะทอม
โอ้ยเหี้ยเว้ย
แข็งแกร่งบวก10
เราไม่ใช้เหรอ
ไม่ผมมีชุดแดงอยู่
งัว
จบไหม ไม่จบ
แต่ชุดแดงกากกว่าชุดนั้นอีกนะ
อืม
แต่มันตรงสายแค่นั้นแหละ
แต่มันสวย เออแต่มันสวยใช่ปะล่ะแค่นั้นแหละ
มันไม่ได้สวยพี่มันตรงสาย
ฮารูเอามาแย่ดู ยังขาดคอย ไอ้นี่เยอะเลย
อะไร
คอยเหลือง
อ่าไม่ใส่แล้วเหรอ
เพราะ เพราะว่าคอยพี่ต้องไปอัพสายฟ้าพี่ ตั้ง50นะ เอ๊ะจะอัพความแข็งแกร่งต่อแล้วเหรอ
หายนะไม่เก็บหายนะ
ไม่ใช่สิ
จะตกรูไหมเนี่ย
อะไรเหรอ
อ้าวยังไม่หมดข้างล่างเต็มเลย
มันต้องหัวกะโหลกหายแล้วเพลงต้องดับอะค่ะไม่งั้นมันก็จบไม่จริง
โย
สีเหลืองใส่ไม่ได้ใส่ได้แป๊บแล้ว นี่ไง
ไฟติดคุยแก
การใส่ใจ
อะไรวะ
ใส่ใจอ๋อคอยไม่ครบ ไปใส่ใจต่อ
ระดับแล้ว
หมดแล้ว
ยังเหลืออีกรอบสุดท้ายวิ่งมานุ่น
Last web เหรอ หมดแล้วนี่
แล้ววิ่งมาอีกหน่อยเดียว
เงียบกริบ
เฮ้ย เฮ้ยมีปืนเลเซอร์ด้วย
ปืนติดเลเซอร์
เฮ้ยมีปืนเลเซอร์ด้วยอ่ะ
มันติดเลเซอร์ไงก็จะไอ้นั่นก็มีดอทก็มี